สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ วันนี้เรามาทำคลิปลาดกระบังปัฐวิกรณ์งบ หนึ่งร้อย บาท รวมค่ารถไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้นะคะก็เสียค่ารถมาที่ปัฐวิกรณ์แล้ว เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สิบหก บาทนะคะ การมาที่นี่นะคะ จากลาดกระบังก็คือเราขึ้นรถ รถสองแถวสีแดงไปตลาดมีนบุรีนะคะ แล้วก็ขึ้นรถสองแถวสีขาวนะคะ ที่เขียนว่าปัฐวิกรณ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะคะ คือของถูกมากๆนะคะ ทุกคนเริ่มต้นอยู่ที่ห้าบาทสิบบาทอะ รองเท้าคู่ละหนึ่งร้อย แวะกินขนมจีนกันก่อนนะคะ ขนมจีนจานนี้บุฟเฟ่ผักงบสี่สิบบาทนะคะ แสดงว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าบาท ได้เสื้อสามตัว โดนค่าน้ำไปอีกยี่สิบห้าบาท ตอนนี้เราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะรีวิวที่ห้องกันนะคะ สภาพคือไม่ไหวเลย ไปค่ะ เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่ห้องเลย
กลับมาที่ห้องเรานะคะ เราจะมาแกะรีวิวเสื้อผ้าที่ได้จากตลาดปัฐวิกรณ์กันนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเชิ้ตลายสกอตแบบนี้เลย คือน่ารักมากๆ คุณภาพแบบแอบวาวนิดนึงนะคะ แบบเสื้อผ้าไม่ค่อยมีตำหนิ ต่อมานะคะเป็นเชิ้ตแบบสุภาพแบบนี้เลย คล้ายๆเสื้อมหาลัยนะ แต่ว่าไม่มี ปก ตัวนี้ได้มาในราคา สิบบาทค่ะทุกคน ก็เป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ สรุปแล้วได้เสื้อมาทั้งหมดสามตัวเลย อันนี้จะแบบดูดูโตนิดนึงนะคะ คือแบบผ้าดีมากๆเลยในราคานี้ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจไปเลือกซื้อก็ลองไปดูกันได้นะคะ ทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้าคือมีเยอะมากๆ ไปค่ะ บ๊ายบาย